โลกในยุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทุกสาขาอาชีพจึงต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลก เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค ที่เข้าถึงแหล่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และใช้เทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้น ข้อมูลสารสนเทศทางบัญชี ซึ่งถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการตัดสินใจ และกำหนดกลยุทธ์ทางธุรกิจ โดยมีนักบัญชีเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารธุรกิจ ให้เป็นไปตามเป้าหมายขององค์กรที่กำหนดไว้ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เห็นถึงความสำคัญต่อการส่งเสริมและพัฒนาสำนักงานบัญชี สู่เกณฑ์มาตรฐานคุณภาพ และตระหนักถึงการปรับตัวของธุรกิจสำนักงานบัญชี ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงกระแสโลก และเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จึงได้ผลักดันธุรกิจสำนักงานบัญชี เพื่อรับมือกับระบบเศรษฐกิจดิจิทัล ที่มีการบริหารงานภายใน และให้บริการแก่ลูกค้า ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ Information Technology แบบครบวงจร ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการของธุรกิจสำนักงานบัญชี จากแบบดั้งเดิม Traditional Service สู่การเป็น Digital Accounting Firm เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งเป็นธุรกิจบริการที่มีมูลค่าสูง High Value Service หลายๆ คนคงสงสัยค่ะว่าสำนักงานบัญชีดิจิทัลนั้นคืออะไร สำนักงานบัญชีดิจิทัล คือสำนักงานบัญชีที่มีการบริหารงานภายใน และมีการให้บริการแก่ลูกค้าแบบครบวงจร ด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย เพื่อเข้ามายกระดับคุณภาพการให้บริการที่มีมูลค่าสูง High Value Service โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเข้ามาช่วยจัดการบริหารในระบบบัญชี ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารธุรกิจ ให้สามารถจัดทำบัญชีได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มขีดความสามารถทางด้านการแข่งขัน และยังช่วยให้ลูกค้าที่เข้ามาว่าจ้างทำบัญชีนั้น ได้รับการบริการที่ถูกต้องรวดเร็ว สำนักงานบัญชีดิจิทัลดีอย่างไร สำนักงานบัญชีดิจิทัลมีประโยชน์อย่างมากในการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการทางด้านการทำบัญชีแก่ลูกค้า โดยมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ Information Technology ในการรวบรวม จัดเก็บ วิเคราะห์ ประมวลผลข้อมูลอย่างมีระบบ ถูกต้องรวดเร็ว ในรูปแบบที่เหมาะสมต่อการใช้ประโยชน์ได้ จึงทำให้สำนักงานบัญชีดิจิทัลนั้นมีบทบาทเพิ่มมากขึ้น ทั้งในด้านของการมีส่วนร่วมการวางแผนกลยุทธ์ และ Business Model ขององค์กร รวมไปถึงเอื้อต่อการตัดสินใจของผู้บริหาร ซึ่งก็จะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในการให้บริการแก่ลูกค้าอีกด้วย แล้วสำนักงานบัญชีดิจิทัลช่วยผู้ประกอบการอะไรได้บ้าง สำนักงานบัญชีดิจิทัลช่วยให้ข้อมูลทางด้านบัญชีที่ถูกต้องรวดเร็วและทันเวลา สร้างความเชื่อมั่นข้อมูลทางบัญชีและการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถวางแผนและวิเคราะห์ รวมถึงวางกลยุทธ์ทางธุรกิจได้ ช่วยชี้ทิศทางทางธุรกิจ และสร้างโอกาสในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้น ถ้าอยากเปลี่ยนสำนักงานบัญชีแบบเดิม ให้เป็นสำนักงานบัญชีดิจิทัล สิ่งที่สำนักงานบัญชีต้องมีหรือต้องทำก่อนนั่นคือ หนึ่ง ต้องมีแนวคิดในการนำเทคโนโลยีและ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงานเพื่อลดความซ้ำซ้อน สอง ต้องมีการออกแบบโครงสร้างการบริหารองค์กร เพื่อสนับสนุนในรูปแบบการให้บริการของสำนักบัญชีดิจิทัล สาม ต้องมีการนำเอาเทคโนโลยีในการเข้ามาปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากทั้งภายในและภายนอก รวมทั้งมีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ระบบการให้บริการในรูปแบบดิจิทัล หนึ่ง ข้อมูลรายการการค้าของลูกค้าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบต่างๆ สอง การใช้โปรแกรมหรือแอปในการแปลงข้อมูลเพื่อจัดเก็บข้อมูลและการเชื่อมโยงไปยังโปรแกรมบัญชีของสำนักงานบัญชี สาม นำข้อมูลที่ได้รับจากการเชื่อมโยงในโปรแกรมบัญชีโดยจะบันทึกบัญชีโดยอัตโนมัติ สี่ นักบัญชีเข้าตรวจสอบข้อมูลพร้อมทั้งปรับปรุงรายการและปิดงบการเงินผ่านระบบออนไลน์ได้อย่างรวดเร็ว ห้า สามารถประมวลผลออกรายงานทางการเงินในรูปแบบต่างๆ พร้อมวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอต่อลูกค้าเพื่อใช้ในการวางแผนบริหารงานและประกอบการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านทางระบบออนไลน์ หก ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาและเชื่อมต่อได้ในทุกๆอุปกรณ์ เจ็ด สำนักงานบัญชีสามารถนำส่งรายงานทางการเงินต่อหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องผ่านทางระบบ e-filing ระบบปฏิบัติงานภายในของสำนักงานบัญชีดิจิทัลต้องสามารถทำงานร่วมกันและเชื่อมต่อกันได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วผ่าน Data หรือระบบ Cloud Server เพื่อตอบสนองการทำงานในส่วนต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดขั้นตอนในการทำงานได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประโยชน์ของสำนักงานบัญชีที่ได้รับหลังจากการเปลี่ยนแปลงเป็นสำนักงานบัญชีดิจิทัลคือ หนึ่ง เรื่องของระยะเวลาในรูปแบบของการทำงาน โดยจะมีการนำเอาระบบดิจิทัลและระบบซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการทำงาน ซึ่งตรงนี้สำคัญอย่างมากค่ะ เพราะจะทำให้การบริหารจัดการการทำงานนั้นลดความซ้ำซ้อน และเกิดการบริการใหม่ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ลดความผิดพลาดที่เกิดจากการทำงาน และสามารถตอบโจทย์รูปแบบการทำงานแบบสำนักงานบัญชีดิจิทัล สาม เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ การวางแผนการตลาด เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะการโลกดิจิทัลในยุคปัจจุบัน สี่ ยกระดับมาตรฐานของสำนักงานบัญชี ให้มีการบริการที่มีมูลค่าสูง High Value Service กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ผลักดันสำนักงานบัญชี และกระตุ้นให้สำนักงานบัญชี เปลี่ยนแปลงไปสู่สำนักงานบัญชีในยุคดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น โดยมีการจัดการประกวดสำนักงานบัญชีดิจิทัลดีเด่นขึ้นมาค่ะ มีการแบ่งประเภทรางวัลออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน ได้แก่ Platinum Award Gold Award และ Silver Award ค่ะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงสู่การเป็นสำนักงานบัญชีดิจิทัล ถือเป็นการยกระดับคุณภาพการให้บริการจากสำนักงานบัญชีไทยไปสู่มาตรฐานสากล และเป็นการเปลี่ยนธุรกิจการให้บริการจาก Traditional Service ให้กลายเป็น High Value Service ตลอดจนเป็นการสร้างทางเลือกให้กับลูกค้าได้เข้ามามีโอกาสได้ใช้บริการจากสำนักงานบัญชีที่มีมาตรฐาน ช่วยให้การดำเนินธุรกิจของคุณนั้นสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ